หอมคงที่หวานคงที่คือไม่มีผงฟูไม่ปรุงแต่งอะไรเลย เราอยากคงความโบราณเอาไว้ว่าของเราเตาถ่านนะในเอกลักษณ์ของเขาที่ใช้ถ่านจะมีหอมฟันไม้ สวัสดีค่ะดิฉันตุ๊กตาเป็นเจ้าของร้านขนมไข่เฮียตี๋ดำฝั่งธนนะคะแฟนสืบทอดขนมไข่มาจากกงสืบทอดมารุ่นที่3ก็ประมาณ100 ปีได้ค่ะ สูตรไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม 1 ไม่มีผงฟู 2 ไม่มีสารกันบูด 3 ไม่ทาเนยไม่ใส่เนยถ้วยเราน้ำมันที่ใช้คือน้ำมันบัวใช้แทนเนยบางคนก็แพ้เนยเราก็เลยเลือกที่ไม่ใช้เนยเอาสูตรโบราณมากงเขาก็ไม่ใช้เนยนะ ฟูด้วยไข่เป็ดล้วนๆขนม1ถังเราจะใช้ไข่เป็ด1แผงเท่ากับว่าขนม2ลูกใช้ไข่เป็ด1ใบใช้เวลาตีแป้ง1ชั่วโมงนะคะ ที่ไม่ใช้เตาอบเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าเราอยากคงความโบราณเอาไว้ว่าของเราเตาถ่านนะทำไปแล้วเรารู้สึกว่าขนมเราสวยค่อยๆฟูขึ้นหอมในเอกลักษณ์ของเขาที่ใช้ถ่านจะมีหอมฟันไม้700 ลูกต่อวันวันปกติทำวันละถังพอแล้ว80 ลูกเท่านั้นเองอายุมากแล้วไหวแค่นี้เตาถ่านมันร้อนมากโบราณเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้เตาถ่านมันอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้ถ่านไม้กงกลางหนึ่งถ่านไม้กงกลางมันจะไม่ปะทุนะถ้าเกิดว่าทำปูป้าขึ้นมาเนี่ยสะเก็ดเนี่ยถ้าไม่ใช้ไม้กงกลางมันจะลงขนมเราได้ ขนมไข่ของเรานะคะก็คือหอมคงที่หวานคงที่ความนุ่มความหอมก็คือว่าเขาค่อยๆฟูโดยธรรมชาติของถ่านแล้วก็กลิ่นเขาก็จะหอมบีออกมาเนี่ยเขาจะได้กลิ่นไข่มาอันดับหนึ่งเลยค่ะคือไม่มีผงฟูไม่ปรุงแต่งอะไรเลย อยากจะเชิญชวนนะคะถ้าอยากรู้จักขนมไข่เราก็เชิญมาที่เทิดไทย14ได้เลยนะคะถ้ามาทานขนมไข่ร้านเราก็จะไม่ผิดหวังนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะคนท้องทานฟรีคนพิการทานฟรีค่ะ ขนมร้านเรานะคะจะเริ่มมีขนม 6:30 ก็จะหมดมันไม่แน่นอนอ่ะบางวันก็ช้าบางวันก็เร็วแล้วแต่ลูกค้าแต่ถ้ามา9 โมงไม่ได้ทานแน่นอนค่ะถ้าไม่สั่งล่วงหน้าเอาไว้เปิดทุกวันขอหยุดวันจันทร์วันหนึ่งพักผ่อนเพราะแก่แล้ว